โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Slime Lemon of เอ้ย Return of the Lemon Lord เออ Return of Demon Lord ฮะ เรียกยากจังเลยพี่ <laughs> เดี๋ยวบอกบอกแอดมินเปลี่ยนชื่อได้ไหม <laughs> โอเค ตอนนี้คือผม มาที่เกาะที่สองแล้ว ด่านที่สองแล้ว ซึ่ง ไอเนี่ยมัน เจ็บ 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 เนี่ย เจ็บฮะ ปึ๊บปึ๊บอืมนี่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 โอ้โห เจ็บเลย เจ็บเลย ไฟตรงข้าม อือหิวก่อน หิวก่อน หิวก่อน อือ เดี๋ยวนะ โอ้โห ไปตีเกาะ ตีกล่องเกาะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เลย <laughs> ก็เลยมีเกาะกันหมดทั้งแมป มีเกาะกันหมดทั้งแมปฮะ เอาไง อืม เมื่อกี้เห็ดเหรอ ใช่เห็ด เห็ด เห็ด โอเค ติดพิษด้วย โอ้โห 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 อือ ติดพิษด้วยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเฮ้ย เอายังไม่ตายอีก อือนี่แน่ อืม ปาระเบิดเหรอ <laughs> ยิวปาระเบิด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ด่าน mini boss กันเลยดีกว่าฮะว่า มันจะไหวแค่ไหน เออ เดี๋ยวนะ แบบนี้มันไปทางไหนเนี่ย อ่า มาถึงสักทีฮะ mini boss ของเรานั่นเองฮะ เอาไงดีว่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโคโบแล้วกันฮะ โคโบปั๊บ เดี๋ยวดูซิ ตัวอะไรอ่ะ คือเป็นครั้งแรกของผมเลยนะ ที่แบบว่าได้มาตรงนี้ อ๋อ นินจา นินนินจา นินจา แปลงร่างก่อนนะ ปึ๊บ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  โหเฮ้ย โอ้ย มึงมีปามีดด้วยเหรอ มีปามีด อืม โอ้โห รับ รับตลอด รับตลอด อืม รับตลอด น่าจะสู้ได้ น่าจะสู้ได้ ไม่มีปัญหา มีค้างคาวด้วยเรา นี่เนี่ย นี่ โอ้โหเฮ้ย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 อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไร เขาบอกว่ามีอะไรให้ใช้เนี่ย หายาก เพิ่มความ อันนี้รู้สึกจะเป็นเลเวลสองแล้วผมได้มาแล้วอันหนึ่งนะฮะ เพิ่มความเสียหายโจมตีระยะใกล้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามา แล้วก็ตี อ่า โอเค อันนี้ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีฮะ เราก็เปลี่ยนของไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ อืม โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด กดผิด พอดีว่ามันมีถังระเบิดนะ พอผมเพิ่งรู้ว่าถังระเบิดมันมีอยู่สองแบบครับ ไอ้ถังเนี่ยก็คือแบบแบบเบานะ ไอ้ ไอ้ถังมันจะมีถังที่แบบ ไอ้นี่ด้วย ถัง <laughs> ถังแรง เอ้ยเดี๋ยว ผมต้อง บินขึ้นไป เออ บิน บินเข้าไปหาเขาอะ ปั๊บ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  เฮ้ยกูดาวอยู่แปลงร่างกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหระเบิด อุตส่าห์นะ เกมนี้จะว่ายากก็ยากนะจะว่าง่ายอุ้ยอุ้ยพดเร็ว เร็วสิตกใจ ตกใจฮะปั๊บ คือรู้สึกว่าเกมจะมีการอัปเดตนิดนึงนะ นิดนึงครับเพราะว่า สามเพราะว่าเหมือนมันจะมีการบริหารเรื่องมานาง่ายขึ้นนะเพราะก่อนหน้านี้ มันมันไม่ได้เล่นง่ายขนาดนี้อย่างนี้ดีกว่าไม่ได้เล่นง่ายขนาดนี้แป๊บๆนี่ก็คือแบบมานาเนี่ยหมดแล้ว เมื่อไอ้คำคำว่าคราวที่แล้วนี่คือ ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่เมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วฮะเออลัคกี้สตาร์ตาคีหกสี่ไม่เอาแล้วฮะไปไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอที่บอสกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละ <laughs> บอสจนได้ฮะบอสจนได้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะฮะ อ่ะท่านเจ้ามัน โอเค ฉันจะดูแลดูปลอดภัยดีสินะมองยังไงว่าปลอดภัยคะ รีบเถอะรีบช่วยฉัน แต่สภาพแบบนั้นทำลายกรงไหวเหรอเนี่ย มีล้อเลียนนะมีล้อเลียน ช้าก่อนโอ้โหเดี๋ยวนะผมจะสู้กับมันยังไงวะเนี่ย แกเหรอลอร์ดเมกัส <laughs> ไม่คิดว่าจะเอออดีตจอมมารจะตกต่ำขนาดนี้อ๋อเจ้าแอสตาใช่ไหม แอสตามันกลายเป็นจอมมารไปแล้วฮะแกต้องโดนมนต์สะกดของเจ้าแอสตาเข้าไปเหมือนกันสินะไม่ใช่หรอกท่านแอสตาทำให้ข้าตาสว่างหลงไม่ลืมตาไม่พ้นโดนคำสาปแง่ๆเนี่ย โอ้โหเปียกอ่าโอเคมีการด่านิดนึง โอ้ยเอาเดี๋ยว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  เปลี่ยนร่างก่อนปึ๊บปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือมันยืนตรงไหนอะแบบเนี้ย อุ้ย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  อืมตีตรงไหนตีตรงไหนนี่ มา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 เอ้ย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 อุ้ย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 ดีนะมียา ดีนะมียา ลวงเข้าไปลวงเข้าไปเจอเจอพ่อครัวโอ้โหย
I hope there will be more challenging fights in the future.
อะไรวะ ลอร์ดเมกัสเออนี่ข้า ท่านเจ้ามารนี่กับผมทำอะไรลงไปอ่าดูเหมือนจะได้สติแล้วนะ อย่าหลงเชื่อมันค่ะท่านจันมามันอาจจะลอย <laughs> เดี๋ยวอีหนู น้องปั่นตลอดเลยเดี๋ยวสิครับนิโกะนี่เดี๋ยวนะนิโกะแมวเหรอ แมวเหรอ กับผมหลุดจากมนต์สะกดแล้วนะครับ
All right.
ถ้าไงช่วยนิโกะออกมาก่อน อ่ารับบัญชาฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่ นิโกะ ขออภัยด้วยกับผมไม่ได้ตั้งใจจับขังไว้นะครับ เมื่อกี้ใครเรียกเยเรียกใครว่าเยเปียกนะ <laughs> อ๋อ เออเว้ยเขาเรียกกันว่าเยเปียก เออ อย่าคิดว่าข้ออ้างเรื่องเวทมนต์สะกดแล้วจะรอดไปได้นะ เรียบร้อยครับ หลอดเมกัส <laughs> มีมีร้อง มีร้อง เอาเถอะเนโกะปล่อยเจ้านั่นไปเถอะ รับบัญชาค่ะ แล้วมีแผนการอย่างไร ก่อนอื่นต้องช่วยองครักษ์ที่จับมาให้หมดก่อน ถ้าไม่โดนเจ้าบ้าบางตัวจับขังไว้ในกรง น่าจะหาข้อมูลได้ ทะเลทรายซูน่าครับ ถึงจะโดนมนต์สะกด แต่ข้าก็พอจำได้ลางๆว่าองครักษ์ลีดถูกส่งไปจองจำที่นั่น อืม ใช้ได้
All right.
<laughs> ทะเลทรายนั่นสินะ ดี เป้าหมายต่อไปไปที่นั่นแล้วกัน มีเรื่องภาคสนามนี้ข้าออกจะ อ๋อ น้อง <laughs> น้องไม่เก่งบู๊ ศึกข้าข้าไม่คิดจะพาเจ้าลงหลุมไปด้วยหรอก ข้าจะไปรวมตัวกับเดอะแวนที่ป่าสลามก่อน ที่นั่นคือฐานทัพชั่วคราว <laughs> ฐานทัพสลาม โอเค ในฐานะที่เป็นเนโครแมนเซอร์ ข้าจะเตรียมศพชั้นเยี่ยมไว้รอท่านเมื่อยามที่ท่านกลับมา ฐานทัพเองก็แล้วกันแบบนี้น่าจะช่วยท่านได้ เฮ้ย น้องเตรียม น้องจะเตรียมศพ เอ้ย เตรียมศพให้ครับ คือว่าสลามของเราเนี่ยจะต้องแบบว่ามีศพที่เก่งกาจนะ เก่งกาจ <laughs> ก็ไม่งั้นไม่รอดจริงๆฮะ สมจอมานกินนะสิ อ่ะโอเค เป็นอาณาเขตของข้าแล้วกัน รับบัญชา ถ้าไม่ทำไม่ต้องดีกว่า อ่ะโอเค ไป ไปทะเลทรายฮะ อืม คืนชีพ อุ้ยมี skill ในตำนานนะ เอาคืนชีพมา คืนชีพ เอ้ยตึ๊ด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  ถุงพลังฮะ ถุงพลังสวมใส่ อ่ะสวม จะกระโดดผ่านไหมเนี่ย <laughs> ตกใจ อ่ะ ทะเลทรายครับ สามารถกินกินได้ยกเว้นบอส ไปฮะ รวดเดียว เฮ้ย หายตัว เฮ้ย หายตัว หายตัว เฮ้ย มีนกตัวใหม่ นกตัวใหม่ มีนกตัวใหม่ เอ้ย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  ตก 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 เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว ยังไง แปลงร่าง เดี๋ยว ตายเองใช่ไหมเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแปลงร่างเหมือนเดิม อืม เรียบร้อย อัปเดตข้อมูลนะปึ๊บปึ๊บ อือฮึเฮ้ย มีของกระดูกเยอะนะ จะกินได้ปะเนี่ย เฮ้ย มีนก นกตัวใหม่เลเวลห้า นก นกเลเวลห้า ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย ตก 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 ประเด็นคือเวลามันกดกระโดดแล้วกดลงไปด้วย มัน ไอ้นี่ไม่ได้อะ อยากได้นกเลเวลห้า นี่นะ ปั๊บ อืม อ่ะ skill skill กลืนนะ ไอ้ได้นกมาแล้ว นกมาแล้ว อ่ะ เราจะบินได้ไวขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า บินข้ามไปเลยฮะ อ่า โอเคฮะ เจอ mini boss กันแล้วฮะ mini boss ปุ๊บ อืม เอา เดี๋ยวแมงป่องไปสู้ฮะ เอาแมงป่องไปสู้ อือหือ ตัวอะไรวะเนี่ย ถ้าสมมุติได้เลเวลสูงๆก็ <laughs> ถ้าได้เลเวลสูงๆก็ดีสิใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับปืนกล บ้าบอมัน เกินไปแล้ว บ้าบอมาก ขาปืนกล เครื่องยิงระเบิด อืม เดี๋ยวนะ เรามีเกาะ เรามีเกาะ อืม โอ้โห เดี๋ยว อ๋อ ตี ตี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ ยังถึก เดี๋ยว <laughs> โห ครับอะไรไม่ครับ ส่วนตานี่กินไหม ดูอย่างปั่นเลยอะ เออ เดี๋ยวนะ skill ปุ่ม อาร์ ที อาร์ ที อะไรอะ ป้อมฮิวเหรอ เออ เฮ้ย ป้อมฮิวจริงด้วยฮะ นี่เครื่องยิงระเบิด ตรงนี้ machine gun แล้วเมื่อกี้แบบ มันไล่ต่อเนื่องมากฮะ อ่ะ โอเค ถ้าเปลี่ยนกลับปุ๊บ มีช่วงเวลา มีช่วงเวลาด้วย อืม อะไรเอ่ย กองกระดูกปริศนาเลเวลสามฮะ เอาไงดี อ่ะ เดี๋ยวลองกิน เอาแทนนก
Feel my power.
โอเค อย่างน้อยๆก็ได้อะไรสักอย่างมา <laughs> อ่าโอเคฮะ คิดว่าน่าจะเป็นลานของมินิบอส เอ้ย บอส เฮ้ย บอสนะ เจ้าสลามนั่นไหนดวงตาที่หาเรื่องแบบนั้น เจ้าจะมาหรือ จำไม่ได้แล้วเนี่ย ดูเหมือนเจ้าจะปลอดภัยดีนี่สินะลีฟ ต้องมาอยู่ในทะเลทรายแบบนี้แถมยังไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก มันยิ่งกว่าตกนรก คิดว่าข้าเป็นคนติดสบายเหมือนเดิมหรือไงฮึนั่นนั่นเนี่ยเรียบร้อยฮะ สเกลดากอนฮะ มังกรกระดูกฮะ จะทำอะไรที่นี่ ดูเหมือนแอสตาจะใช้เจ้ามังกรนี่แทนองครักษ์ อ๋อ ไอ ไอที่พูดแบบว่าตีตีตนเสมอท่านนี่คือลูกน้องเราเองฮะ ผมก็นึกว่าศัตรู ประหยัดเวลาคุยตั้งเยอะ ท่านจะสู้มันตรงๆเหรอ สภาพนี้เนี่ยนะ น่ะ อย่าดูถูกสลามสิ โอเค อย่าดูถูกสลามฮะ งั้นเราแปลงร่างก่อนเลย <laughs> แปลงร่างก่อนเลย อืม อุ้ย หายตัว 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 ระเบิดฮะ ปึ๊บ โหลด ตี เรียกพวก เอ้ย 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 อุ้ย อุ้ย จะตาย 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 จะ คืนชีพมาฮะ ปุ๊บ เกิดใหม่ เกิดใหม่ เออ โอเค เอาลุงมาก็ได้ฮะ อืม เอาลุงมาก็ได้ เอา ตี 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 ตีไป เออ โอเค เอาเครื่องยิงกระดูก ปืน ปึ๊บ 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 หลบ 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 อือหือ ฮิว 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 ดีนะมีฮิวฮะ ลุงมีฮิว ลุงมีฮิว ปึ๊บ ปึ๊บ ตี โอเค โอ้โห ชนะเฉย นิดเดียว
That again, okay?
<laughs> นิดเดียว สำเร็จ เป็นไงล่ะ <laughs> สุดยอดนี่ท่านเป็นจอมมารจริงๆ ปราบมังกร ไอ้มังกรกระโดดกับสกอตดากอน ได้ด้วยร่างกระจิ๋ว อย่าเรียกกระจิ๋วสิฟะ เนี่ย เอาเป็นว่ารีบช่วยข้าเถอะ เรียบร้อยฮะ เออ เดี๋ยวนะ โอ้โห มันน่าช่วยไหมเนี่ย ดูหน้าตามัน คือแบบ อย่างไอ้นี่เลย <laughs> อย่างเฟี้ยว ในที่สุดก็ได้ออกมาจากลูกกรงสักที อย่างน้อยก็ควรจะใส่แอร์บ้างสิ ดูแลนักโทษแย่ชะมัด เอาละท่านจะมารีบกลับฐาน ในป่าสลามของท่านก่อนเถอะ เดี๋ยวนะมันรู้ด้วยเหรอ เจ้านี่พอออกมาก็สั่งเลยนะ เวลาเป็นเงินเป็นทองนี่นะ แล้วข้าก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่ต่อแม้แต่วินาทีเดียว ว่าแต่เจ้ารู้ได้ไงว่าข้ามีฐานทัพ อย่าดูถูกข้าสิ ข้าเป็นหัวหน้าฝ่ายการคลังและข้อมูลของกองทัพจอมมารเลยนะ คงใช้ <laughs> เดี๋ยวนะ ขนาดอยู่ในคุกยังใช้เงินซื้อข้อมูลเหรอ จำไอ้สเกลดากอนมันไม่โจมตีสัตว์ประหลาดอื่นที่ไม่ใช่เป้าหมาย ข้าก็เลยซื้อข่าวจากพวกสัตว์ตัวกระจิ๋วแถวๆนี้ <laughs> อ่ะครับครับเป็นโคตรเก่งเลย ปึ๊บปึ๊บอืม เดี๋ยวแปลงร่างลุงเป็นลุงอีกทีนึงแล้วกัน เป็นลุงอีกทีนึงแล้วก็ อ่าฮิวตัวเองฮะ ฮิวได้กี่ทีอ่ะ <laughs> สามที <laughs> สามที อืมอืม เฮ้ย สูงจัง <laughs> สูงจัง โอเค เอาถูกบังคับกลับสู่ฐานฮะ ถูกบังคับให้กลับฐานก่อน อืม เออ นี่ไง ตอนนี้ลูกน้องสี่คนเขาช่วยมาได้หมดแล้วนะฮะ พอเล่นไปถึงด่าน ด่านทะเลทรายปุ๊บ แล้วแบบถูกบังคับให้กลับมา เอ้ย ยังไม่ใช่เหลืออีกคนนึง ช่วยได้เกือบครบแล้วนะ เยี่ยมจริง ท่านจอมมาร เดี๋ยวเธอรีดพูดใจอย่างท่านจอมมารหัดมีหางเสียงซะบ้าง ยัง ยังตานี่คงภักดีแค่กับเงินเท่านั้นแหละ เนี่ย โอ้ รู้ดี ไอ้เปียก <laughs> ไอ้เปียก ใช่แล้ว ข้ายอมเป็นองครักษ์จอมมารเพราะรายได้ดีเท่านั้นแหละ เรียกใครว่าเปียก นิโกะ นิโกะ เดี๋ยวก็เอาไปทำศพซะหรอก ยิ่งคนเยอะยิ่งหนวกหูค่ะ
Right.
เอาล่ะทักทายกันหอมปากหอมคอแล้ว เอาเป็นว่ามาคุยกันเรื่องเป้าหมายต่อไปเถอะ นั่นสิครับ ตอนนี้เหลือองครักษ์องค์สุดท้ายแล้ว เลเนตแล้วสิ เอาและยายนั่นแล้วก็ ตอนนี้ถูกขังที่ภูเขาไฟ <laughs> ยังทำงานเร็วเหมือนเดิมเลยนะ แน่นอนท่านจอมมารข้อมูลยิบย่อยพวกนี้ข้าสามารถใช้เงินซื้อได้หมดแหละ เพราะมัวแต่พึ่งเงินจนเป็นง่อยแบบนี้ไง <laughs> ยายคนนี่เกลียดงานภาคสนามอย่างเธอไม่ต้องมาพูดเลย พวกนายนี่อยู่ด้วยกันไม่เป็น เอ้ย ไม่ได้กัดกัน อะไรไม่ได้ เป็นกัดกันตลอดเลยนะ เออ เออ จริงสิท่านจอมมาร ระหว่างที่ข้าอยู่ฐานทัพชั่วคราวแห่งนี้ ข้าช่วยดูแลด้านการเงินให้เหมือนเดิมแล้วกันนะ งานถนัดของ เออ ของเจ้านี่นะ การเดินทางของท่านต้องใช้เงินนี่นะ ถ้าท่านกลับมาที่ฐานเมื่อไหร่ ข้าจะปันส่วนงบฐานทัพให้ <laughs> เดี๋ยวนะ สู่แล้วจอมมารต้อง ต้องได้รับเงินแบ่งจากมันใช่ไหม ทำให้ท่านเดินทางสะดวกยิ่งขึ้น รบกวนด้วยแล้วกัน
Right.
เอ้ย เดี๋ยวนะ มันจะช่วยให้เราวาร์ปไปไกลขึ้นหรือเปล่านะ เท่านี้เท่ากับว่าได้เป้าหมายถัดไปแล้วสิ และปี้ฝากด้วยนะ ทราบแล้วค่ะ ภูเขาไฟสินะ ทางนี้จะเตรียมการปลดล็อกการป้องกันปราสาทเอง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เหลือองครักษ์แค่คนเดียว จะได้ไอ้เวลาแก้แค้นแล้ว เตรียมตัวให้ดีละแอสตา นะ อือฮึ ทิว tutorial ฮะ Early Access เวอร์ชันแปด จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่สนับสนุน Zlime Return of Demon Lord ฮะ โอเค ถัด ถัดไปปุ๊บ เตรียมพบกับคอนเทนต์ใหม่ๆเร็วๆนี้ ตกลงครับ เฮ้ย จบแล้วอ่ะ น่าเสียดาย คิดว่าน่าจะมีฐานใหม่ เอ้ย ฐานใหม่ ด่านใหม่อ่ะ เอ้ย นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ น้องเตรียมกระดูกไว้ให้แล้วฮะ ก็เหมือนถูกบังคับมากลับมาเล่นใหม่อีกที อ่ะ เดี๋ยวกินไว้สักหน่อย ปุ๊บ ได้ <laughs> ได้ได้ได้กระบองเพชรเลเวลสาม ได้กระบองเพชรเลเวลสามไหนดูซิเปลี่ยนร่าง ต่อยต่อยต่อยอุ้ยอุ้ย ต่อยเร็วขึ้นอ่ะมี combo ฮะมี combo นี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคมี combo ปึ๊บปึ๊บ uppercut อันเนี้ยระเบิดน้ำโอ้โหอย่างแจ่ม อย่างแจ่มเลยอะ โอเคเดี๋ยวเก็บของนิดนึง การ์ด วี ไอ พี อ่ะ วี ไอ พี การ์ดปึ๊บปั๊บ ได้นี่มีอะไร โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดิคือคือเราเป็นจอมมารนะ เราเป็นจอมมาร <laughs> มันโปรยเงินโปรยทานเลย เออ อ่ะเดี๋ยวคุยกับน้องเขาหน่อยนึงแล้วก็มอบคริสตัลนะเพราะว่าผมคิดว่าผมต้อง ต้องพึ่งพาโครงกระดูกน้องเขาอะ พึ่งพาโครงกระดูกน้องอืม มีสี่อันใส่ให้หมดครับปึ๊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 บ โอเคหมดแล้วฮะ อ่าขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ